รายงานผลการปฏิบัติงาน ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ถึงวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2568 เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 1 เมษายน พุทธศักราช 2568 ของนายนพรัตน์ มหิพันธ์ ตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนธนบุรีโคกสีหนองเต่าวิทยายน 1. ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริม สนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 ได้จัดกิจกรรมตักบาตรเช้าเข้าโรงเรียน สังเกตการสอนทุกชั้นเรียน และสะท้อนผลการสอนของครูทุกคน และโรงเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมการนิเทศออนไลน์ เพื่อพัฒนาทักษะการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ซึ่งนางกชพันธ์ บริสุทธิ์ ได้รับคัดเลือกเป็น Model Teacher ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา บริหารจัดการงานทั้ง 4 ฝ่ายของสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนตามโครงการ พาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง OBEC Zero Drop Out ได้ครบ 100% โรงเรียนไม่มีนักเรียนออกกลางคัน ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ได้ดำเนินงานตามนโยบายเรียนดี มีความสุขของกระทรวงศึกษาธิการ ดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 วันคุณสุข นำมาพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยใช้โมเดล 4P จตุรพัฒน์ มีผลการดำเนินงานดังนี้ P1 พัฒนาโรงเรียนน่าอยู่ โดยมีการปรับปรุงห้องน้ำ ห้องส้วมประจำอาคารเรียน รวม 22 ที่นั่ง สนองนโยบายสุขาดีมีความสุข ถมดินปรับพื้นที่รกร้างในโรงเรียนจำนวน 8.5 ไร่ เพื่อความสะอาด ปลอดภัย ปรับปรุงระบบไฟฟ้าแรงต่ำเป็นระบบไฟฟ้า 3 เฟส ติดตั้งโคมไฟส่องสว่าง 15 จุด ปรับปรุงห้องอนุบาล ปรับปรุงภูมิทัศน์ ทำสนามหญ้าเทียมให้นักเรียนใช้ออกกำลังกาย P2 พัฒนาครูภาคเพียร ครูทุกคนผ่านการอบรมพัฒนาตามเกณฑ์ที่กำหนด และมีการประชุม PLC ทุกสัปดาห์ P3 พัฒนานักเรียนดีเก่งมีความสุข ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนทั้งด้านวิชาการ ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ด้านพหุปัญญา และด้านทักษะชีวิต P4 พัฒนาชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา โรงเรียนร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองนักเรียนศิษย์เก่า และชุมชน จัดผ้าป่าเพื่อการศึกษาระดมทุนและยอดเงินบริจาค รวมทั้งสิ้น 501,512 บาท 5. ด้านการพัฒนาตนเองทางวิชาชีพ ผ่านการอบรมการขยายผลการสร้างข้อสอบวัดความรู้พิซซ่าในรูปแบบออนดีมานด์ ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาเว็บไซต์ข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษา ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติครุชน คนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับดีมาก ได้รับเกียรติบัตร ออกปฏิบัติหน้าที่ ออกตรวจพื้นที่จุดเสี่ยง จุดอับ เพื่อเฝ้าระวังปัญหาความประพฤตินักเรียนนักศึกษาสนธิกำลังร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายในเขตพื้นที่บริหารการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1